วันนี้ก็มารีวิวตู้เย็นใหม่นะครับ ข้างจะใหญ่มากครับ 14.5 คิวนะครับ ไปดูข้างในครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นไฟ LED นะครับ ก็แต่ละช่องรับน้ำหนักได้ประมาณ 100 กิโลครับ อันนี้เป็นชั้นล่างนะครับ ก็จะมีชั้นบนครับ อันนี้ค่อนข้างจะเย็นมากครับ เป็นไฟ LED ครับทั้งบนล่าง ตรงนี้ด้วย แล้วก็ปรับ อันนี้ก็ปรับความเย็นที่ต่ำสุดนะครับ เพราะมันเย็นมากนะครับ ดูข้างบนนะครับ นี่โคตรเย็นนะครับ <laughs> อันนี้เป็นช่องฟิตนะครับ สองช่อง อันนี้ก็ทำน้ำแข็งได้นะครับ บบทำน้ำแข็ง เป็นไฟ LED ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างใหญ่มากครับ 4.5 คิวครับ โอเคครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะไม่มีน้ำแข็งเกาะเหมือนรุ่นเก่าๆอยู่แล้วนะครับ ช่องฟิตนะครับ